กินหลายๆเด้อ โชคดีเขาได้เกี่ยวหญ้ามาให้นี่ ข้างๆเพิ่นก็ไถหดน้ำหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยมันก็กินหญ้าเกี่ยวบ่เป็นมักเล็มพุ่นน่ะ ทับทิมกับอัน พุดตานที่จ้านั่น ส่วนตุ๊ดจีนน้อยอยู่นี่ จีนน้อยอยู่นี่ <coughs> ไม่หาตัดเอาในสระจ้ะนี่ สระมันแรงน้ำบ่ทันได้มา นอนเล่นอยู่กลางทงพี่น้องเอ้ยพอได้เบิ่งควายกินหญ้า ออมสินก็กินหญ้าเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ มันก็ใกล้สิออกแล้วดินี่มีอาการเราเมื่อนี้ อีกบ่โดนอีกบ่โดนได้ลุ้นไปตามๆกันจ้า ฝากกันไปหันกับอุ้มบุญ ตอนตัวนี้ก็พลอยมันนี้จ้ะนี่ โอ้ยคำลาอยู่มุมนี้ บรรยากาศดีดีมื้อนี้บ่มีแดด มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาจ้ะแต่ฝนบ่ตกเด้ แห้งคักมึงแต่ดินแห้งโคโลรถพุ่นนะ บ้านใดฝนตกแน่นอ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เด้อจ้ามาบอกสู่กันฟังแน่บ้านใดแน่ฝนตกเขตใดจังหวัดใดแน่ แต่อำเภอภูเวียงนับเทียได้จ้า เพิ่นไถหุดน้ำหมดแล้ว แต่อยู่นี่บ่ได้ไถดอกจ้าเพราะได้อันตอกหลักลามควายไว้ก่อนจักหน่อย นอนบ่บ่มีเวียกได้มื้อนี้นอนเบิ่งควายกินหญ้า เบิ่งกินหญ้าคำใหญ่ให้พูดนะ โอ้ยแต่แซ่บคักพูดนะ ตัวนั้นคือกันพุ่น อุ้มบุญ หญ้าสารพัดจ้าหญ้าในสระ แต่แซ่บเนาะ คนเฮ้ยดูดเอาดูดเอาเอาโลด สุคนก็สิถามว่าสาวอุ้ยบ่เลี้ยงควายติเลี้ยงเลี้ยงคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่ได้ออกกันแห่กองเหงาก็เลยได้มานอนเลี้ยงควายจ้าพี่น้องจ้า เลี้ยงคือเก่าถิ่มบ่ได้ปลาบ่ได้ก็แม่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะ แต่แห่งมีผู้เปลี่ยนจ้ะให้พ่อบ้านเลี้ยงเพราะว่าพ่อบ้านก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็เลยพ่อบ้านก็ได้เลี้ยงกับพอดีกับเจ้าของเมียน งานแห่กองเหงาเนาะจ้ะก็ได้ไปน้ำลูกน้ำหลาน มื้อใดว่างก็นี่ละจ้านอนเลี้ยงควายจังซี่ล่ะ โอ้ยเสียงนกเขาก็เลย สมันขันมวน แต่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอาวิถีไทบ้านชีวิต ติดดิน อยู่กับทงไฮ่ทงนามาฝากกับวิวทิวทัศน์ยามแล้งก่อนสิลงไฮ่ลงนาจ้ะนี่